พบกับช่องสาวยโส Channel นะคะ วันนี้สิเฮ็ด สิเฮ็ดส้มผักส้มผัก ส้ม เนี่ยกะหล่ำส้มผักส้มกะหล่ำ
น้ำ
กับใส่ เออเดี๋ยวสิใส่ต้นหอมแต่เดี๋ยวนี้อันนี้มาหั่น หั่นกะหล่ำก่อน
อันนี้เลยเหรอ
อือฮึ หั่นแบบนี้เลย หั่นแบบนี้เลย อันนี้อันอันเบิ่งในช่อง ยุดดี้อร่อยนัวยายเตี่ยผ้าแซ่บแล้วผ้าทำเผ็ด มาขยับมาอย่างนี้ ขยับมาที่กำมังเออ ตากล้องก็ยังไม่เป็นเท่าไหร่ ฝึกเอา นะคะ อันเนี้ย หั่นเลยค่ะ
เสียงฟินมากเลย
อันนี้อันนี้ยายเตี่ยผ้าเห็ดนะคะเห็ดตามยายเตี้ยยายเตี้ยพาแซ่บ กลางมันเฮาบ่เอานะคะ อืมดังปก
ตรงกลางมันแข็งอ่ะ
ใช่เนี่ยตรงกลางมันแข็งเราก็ไม่เอา เราก็หั่นทิ้ง โอ้ น่าจะมีน่าจะมีถังใส่มันเนี่ยเยอะนะเนี่ยอยากกินเหรอมันกรอบเหรอ
ทำไมเห็นเลยเหรอ
มอง เอาตากล้องตากล้องโฟกัสที่กระมังด้วย โอ้ยคือหลายเทนอบัน
อืมด้วยยังเนี่ยยังไม่หมดเลย
กรอบไหม
กรอบ
อันนี้นะคะ เราก็แกะออก
เร็วจัง ระวังมีดแทงมืออุ้ย
อ่าเดี๋ยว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  เดี๋ยวไปล้างก่อนเนาะเดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวก่อนล้างก่อน อันนี้นี่ต้นหอม ต้นหอม เดี๋ยวล้างก่อน เราเราจะคั้นใส่กันนะคะ ล้างแล้วก็ไปตาก ให้มันให้มันสะเด็ดน้ำ
ต้องเอาน้ำออกก่อนนะคะ น้ำต้นออกจากผักกาดออกก่อน แม่ นู่น
ไม่เป็นไร
โอ้นู่น ตักเข้าไปใส่ในตะกร้าอุ้ยมันจะหกไหมนั่นน่ะ
ไม่หกหรอก มองกล้องนะตากล้องนะไม่ต้องมองที่อื่น เดี๋ยวตากล้องจะ อันนี้ไม่ได้เอามีดมาตัดราก เดี๋ยวก่อน
หนูไปให้ไม่ได้เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้
ล็อกก่อน
อืม
นี้เราก็จะตัดรากออก ตัดรากออกก่อน ตัดรากเสร็จเดี๋ยวเราก็ต้อง นี่ผักเราเอาไปตาก ไปตากให้มันฉ่ำๆแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะ เราก็จะบีบให้มัน ให้มันไอ้นี่สักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นต้นหอม ทำด้วยกัน ใส่เกลือ มือเลยนะคะ อ๋อ มันจะเค็ม แล้วก็จะ ขยำ คั่นไปเรื่อยๆเด้อจ้า คั่นไปเรื่อยๆ คั่นจนมันนั่น เกลือกับต้นหอมมันอันนั้นกันพุ่นน่ะ มันจะเค็มไหมเนี่ย เกลือก็กะเอาเลยนะจ้า อย่าให้มันเค็มหลาย คั่นไปสักพักหนึ่ง ใส่ผงนัวไปด้วย บ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าใส่ก็ได้ บางคนเขาก็ใส่ บางคนเขาก็บ่ใส่ บางคนเขาก็ใส่แต่ กลัวมันไม่เค็ม ใส่อีกหน่อย พอ คั่นต่อไป เอาไปก่อนเลย ต่อไปก็จะใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เราแบบผสมน้ำไว้แล้ว ใส่ข้าวเหนียวไปด้วย
แม่อ้อม อันนี้ได้ฟัง
ใส่ข้าวเหนียวไป
ทำไรหรอ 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 ทำอะไร ทำอะไร
อันนี้ อันนี้ทำ ทำ ทำผักดอง
อ่า
ผสมเสร็จแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำซาวข้าว
เหรอ
น้ำ น้ำ น้ำซาวข้าวแล้วเราก็เท
เหม็นจัง เจ๊มาดูแม่อ้อมถ่ายคลิปดิ
แค่เคยหนึ่งครั้ง
ถ่ายคลิปอยู่
จำไม่เคยลืม
เนี่ยถ่ายคลิปอยู่
รู้
อันนี้ อันนี้น้ำซาวข้าว ซาวข้าวเหนียว
ไม่ทำอะไร
แล้วก็ เนี่ย เดี๋ยวก็เอาไปใส่ เอาไปใส่ขวดโหล
เฮ้ย
ทิ้งไว้สักประมาณ
เฮ้ย
สองวัน สองวัน ถ้า ถ้าอากาศร้อนวันหนึ่งก็เปรี้ยวแล้ว ก็กินได้ละ แค่นี้ก็พอ ชิมก่อน
<laughs> ชิมแล้วก็ไปคนต่อ
โอเค ใช้ได้ ชาติโอเค เดี๋ยว เอาไว้
ทำอะไร
ไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว เอาไปใส่ขวดโหล เดี๋ยว ล้างขวดโหลก่อน
ดองเหรอแม่
ล็อกล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวใส่ขวด
ลองเหรอ
นี่ ขวดโหลเราไม่รู้จะ ผักจะเยอะมากแค่ไหน ขวดโหลมีหน่อยเดียว น่าจะเต็มไหมเนี่ย เต็มแน่ น้ำมาดิ
พอดี
มือล้างสะอาดแล้วเด้อ <laughs> ไม่ใช่ว่ามือไม่ล้างเด้อค่ะเด้อ ล้างเรียบร้อย ล้างมือเรียบร้อย ปิดฝา อีกสักสองวันมาดูกัน อีกสองวันมาดูกันว่าจะอร่อยใช้ได้มากน้อยแค่ไหน คลิปนี้ บายบาย ส้มผักอีฉันเฮ็ดเมื่อวันเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยกินได้แล้วเพราะว่ามันฮ้อนแซ่บส้มผักครั้งแรกครั้งเดียว สุดยอดกินแล้วอร่อยมาก ครับเขาลาบไก่เมื่อวานยังเหลือ ต้มซุปกระดูกหมู ทอดหมูข้าวเหนียวเวฟเอานะคะ กินได้เลยผักต่างๆนานา บ๊ายบาย